สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ Tiger Roll ตอนที่ เจ็ด ของท่านนายพรานซาซาซีเมลนะครับ วันนี้จะเป็นตอนล่าสิงโตภูเขาครับ ผมไม่เคยเห็นการล่าสัตว์ใดๆเริ่มต้นด้วยการเตรียมตัวอย่างกระชั้นชิดแบบนี้มาก่อนเลย โดยปกติแล้วพวกนักล่าสัตว์ เราก็จะนั่งกันไปบนหลังม้า และที่สำคัญเราก็จะต้องรวมตัวกันแล้วก็ดื่มกาแฟหรือว่ามาเต้ร้อนๆ เพื่อบำรุงกำลังกันก่อน รวมทั้งปรึกษาแผนและก็แนวทางในการออกล่า แต่ในกรณีนี้ไม่มีพิธีรีตองอะไรแบบนั้นเลยครับ เมื่อเราออกมาจากกระท่อมของผม ชายแก่ชาวอินเดียแดงก็โผล่ออกมาจากความมืดแล้วก็พูดว่า เราจะเดินกันไป และผมก็ก้าวเท้าเดินตามเขาไป ผมไม่ได้ปลุกอัปปริซิโอมาด้วย เพราะผมคิดว่ามันคงจะไม่สะดวกนักถ้าหากว่าเราไปกันมากเกินไป เจ้าหมาวิ่งนำหน้าไป ผมเก็บกล้องเอาไว้ในซองหนังแล้วก็ถือปืนวินเชสเตอร์ไปด้วย อากาศชื้นแล้วก็เย็นสบายดีมาก ผมก็เลยคิดว่ามันคงจะเป็นการเดินเล่นแบบสบายๆ ผมอยู่ในป่ากันดารนี่มานานเป็นปีแล้ว ผ่านพื้นที่ลำบากมามากมาย ก็เลยคาดไม่ถึงว่ามันจะเป็นงานที่โหดงานหนึ่งขึ้นมาได้ และในไม่ช้าผมก็ค้นพบว่ามันไม่ใช่การเดินเล่นอย่างที่คิดอีกแล้วครับ ผมคาดว่าจะเดินตามหลังชายชราไปได้อย่างง่ายๆ ผมตัวสูงกว่าและก้าวเท้าได้ยาวกว่า แต่โจคิมที่เดินนำหน้าไปพร้อมกับรองเท้าบูทขนาดใหญ่ของเขา กลับไม่ได้ทำให้เห็นว่าเป็นเช่นนั้นเลย แต่เมื่อเขาเดินผ่านกระท่อมของเขาเองซึ่งอยู่ห่างจากกระท่อมของผมไปราวๆสามกิโลเมตร เขาก็หยุดที่จะถอดรองเท้าแล้วก็โยนมันเข้าไปในกระท่อม จากนั้นเขาก็เดินเท้าเปล่าเข้าป่าไป เราเดินไปตามชะง่อนผาแคบๆ ซึ่งลาดลงไปยังแม่น้ำ ไม่นานพื้นดินด้านล่างก็หนาแน่นไปด้วยใบไม้ และไกลออกไปที่ใกล้แม่น้ำผมก็เห็นต้นแอนจิโกสูงตระหง่าน มันเหมือนกับเชิงเทินสีเทาในหมอกสีเงินยามเช้า ยอดไม้เป็นสีทองเมื่อแสงของดวงอาทิตย์เริ่มสาดแสงลงมาโดน และในไม่ช้าสิ่งนี้ก็กลายเป็นสีเขียวเข้ม และจากนั้นก็เป็นเหมือนกับสีม่วงเข้มราวกับว่าต้นไม้ต้นนั้นมันเป็นกิ้งก่าที่เปลี่ยนสีได้เลยครับ และเมื่อดวงอาทิตย์ย้ายตำแหน่งขึ้นไปอีก มันก็เปลี่ยนสีไปอีก เราเดินผ่านพุ่มไม้ที่หนาทึบเข้าไปในป่า และตอนนี้ต้นไม้ก็ดูเหมือนว่าจะสูงขึ้นเหนือเราขึ้นไป จนมันเหมือนกับเป็นโดมของโบสถ์คริสต์ และตอนนี้ท้องฟ้าก็ถูกแต่งแต้มด้วยแสงสีแดง และท้องฟ้าฉากหลังก็เป็นสีฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆ และทั้งหมดนั่นมันก็กลายเป็นความงดงามอันน่าทึ่งขึ้นมา แต่ผมก็เหลือบขึ้นไปดูได้เพียงแค่แวบเดียวเท่านั้นเองครับ เนื่องจากว่าพ่อพรานเฒ่าแกเดินได้เร็วมากจริงๆ นับตั้งแต่เขาเดินเท้าเปล่ามานี่ผมก็มองเห็นได้แต่แผ่นหลังสีทองแดงของเขาอยู่ลิบๆอยู่เสมอ และเขาก็จะหยุดรออยู่เมื่อถึงทางเลี้ยวให้ผมตามไปเท่านั้น และสักพักใหญ่ๆเขาก็หยุดแล้วก็ยกมือขึ้นมาอีก จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่พื้นนุ่มๆข้างบ่อโคลนแล้วก็บอกเบาๆมาว่า ซูซัวราน่า ตอนนี้ผมได้เรียนรู้ที่จะแยกแยะรอยเท้าของเจ้าตัวซูซัวราน่ามาแล้ว มันมีขนาดเล็กกว่ารอยเท้าของเสือจากัวครับ แล้วก็มีรูปร่างของรอยเท้าแตกต่างกัน ขอบของรอยเท้านี้เปียกแต่ก็ไม่มีน้ำค้าง แสดงว่ามันได้เดินผ่านไปแล้วภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนี้เอง การมองเห็นรอยเท้านี้ได้กระตุ้นความสนใจในการล่าของผมขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ไม่กี่วินาทีต่อมาเจ้าดราเกาก็ดมกลิ่นได้ที่พุ่มไม้ที่อยู่ถัดไปจากบ่อโคลน และทันใดนั้นมันก็ส่งเสียงร้องครางออกมาแล้วก็กระโดดหายแผลวเข้าไปในพุ่มไม้ โดยมีโจคิมตามหลังไปติดๆ ชายแก่คนนี้แกเคลื่อนไหวได้เร็วราวกับภูตผีในเงามืดเลยครับ เขาเดินลัดเลาะไปท่ามกลางต้นไม้ พวกลำต้นใหญ่ๆที่ขึ้นอยู่กับเหมือนต้นเสาโบราณ ซึ่งถูกแต่งแต้มไว้ด้วยลำแสงสีทองของดวงอาทิตย์ในยามเช้า ในขณะที่ตัวผมซึ่งถือว่าเคยออกล่าสัตว์มาแล้วหลายครั้ง ต้องพยายามงัดเอาความสามารถทั้งหมดออกมาเพื่อไล่ตามเขาไปให้ทัน ซึ่งบางครั้งผมเองก็มองไม่เห็นเขา แล้วก็ต้องอาศัยเอาแต่เสียงของกิ่งไม้ใบหญ้าที่ดังมา แล้วก็เสียงหมาในการบอกทิศทางเอา เขาใช้ความเร็วแบบนั้นได้ยังไงกัน แวบหนึ่งนั้นผมคิดไปว่าโจคิมนั้นจะต้องมีสปริงเหล็กอยู่ในร่างของเขาแน่ๆ เขาถึงได้มีความเร็วแบบนั้น เราก้าวเดินต่อไปประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็ยังคงรับรู้ถึงความงดงามของป่าที่เราเดินผ่านไปได้ แต่ผมก็มีเวลาน้อยนิดที่จะได้ชื่นชมมัน เนื่องจากว่าจิตใจของผมนั้นหมกมุ่นอยู่กับปัญหาในการตามให้ทันชายอินเดียแดงและก็หมาของเขามากกว่า เมื่อโจคิมหยุดรอผมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ชี้ไปข้างหน้า ชี้ไปยังจุดที่สามารถมองเห็นผืนหนังสีน้ำตาลสนิมของเจ้าดราเกาที่กำลังเคลื่อนที่จากด้านหนึ่งของป่าไปยังอีกด้านหนึ่ง แล้วเขาก็บอกมาว่า เหนื่อยหน่อยนะ เขาจะต้องตามหมาของเขาให้ทัน ผมพยักหน้าแล้วก็ปรับกล่องใส่กล้องให้มาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เกะกะ และในอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาผมก็ต้องผ่านความเจ็บปวดรวดร้าวแบบสุดๆ การสูดอากาศเข้าปอดที่ทรมานมาก จนดูเหมือนกับว่าผมนั้นหายใจเป็นไฟได้ ขณะที่ผมพยายามพาตัวเองไล่ตามหลังโจคิมไป และในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่เจ้าดราเกามันหยุดอยู่ได้ มันยืนขาแข็งอยู่ที่ใต้ต้นลาปาโชขนาดใหญ่ และเนื่องจากว่าใบไม้ร่วงหล่นลงมามากแล้วในช่วงฤดูแล้ง มันจึงไม่ยากที่จะมองเห็นโครงร่างของเจ้าเสือพูม่าบนกิ่งไม้นั่น จริงๆแล้วเสือพูม่าไม่ค่อยจะโจมตีมนุษย์ครับ เพราะพวกมันนั้นเป็นสัตว์ขนาดเล็ก แล้วก็พบเห็นได้ง่ายในที่ราบแล้วก็ในป่าตั้งแต่เขตแคนาดาไปจนถึงปาตาโกเนีย แต่บางครั้งพวกมันก็เลือกมนุษย์ตัวเล็กไปเป็นเหยื่อด้วยก็มี และในสถานการณ์จนมุมมันก็จะสู้อย่างยิบตาด้วยเหมือนกัน ตอนนี้เจ้าดราเกามันคำรามอยู่ที่โคนต้นไม้นั่นทำให้เจ้าเสือพูม่ามีทางเลือกเพียงแค่เล็กน้อย ผมถอดสายกล้องที่รัดไว้แน่นออก และถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะได้ช็อตเด็ดๆมาเก็บเอาไว้ในคอลเลกชันของผมด้วย ดราเกาเห่าตะเบงอยู่อย่างกระวนกระวาย มันหันหัวมามองเราเป็นครั้งคราวเหมือนจะถามว่าทำไมถึงได้มากันช้านัก โจคิมขยับไปด้านหนึ่งอย่างเงียบๆแล้วก็ถือหอกของเขาเอาไว้ในมือร่างกายของเขาผ่อนคลายแต่ก็ยังคงตื่นตัวอยู่แน่ๆ ผมจึงได้เข้าใจคำพูดของชิโกปินโตที่ว่า เขาไม่มีความกลัวเมื่อเขาออกล่าเลย สีหน้าของชายชราชาวอินเดียนมีท่าทางจดจ่อ ซึ่งตามที่ผมรู้มาในภายหลัง มันก็คือเงื่อนงำที่แท้จริงของความยิ่งใหญ่ของเขาในฐานะนักล่าเสือครับ เขากำลังสนใจอยู่กับสัตว์บนต้นไม้นั่นอย่างแน่ชัดแต่เขาก็ไม่ได้พลาดอะไรรอบๆตัวเขาไปเลย รวมถึงการกดชัตเตอร์จากกล้องถ่ายรูปของผมด้วย เขามีความสามารถในการมองเห็นแล้วก็ได้ยินทุกอย่างแต่ไม่มีอะไรรบกวนใจเขาได้จากงานหลักในการเฝ้าดูเสือพูม่านั้น ผมได้รูปภาพของผมแล้วซึ่งโจคิมก็ดูเหมือนว่าจะรู้ว่าผมได้ภาพนั้นแล้วด้วยและเขาก็ชี้ไปที่ปืนของผมในทันทีผมจึงเข้าใจว่าผมต้องเป็นคนยิง ผมวางกล้องลงแล้วก็ยกเจ้าวินเชสเตอร์ของผมขึ้นอย่างรวดเร็ว และทันใดนั้นเองเจ้าเสือพูม่าก็พุ่งตัวออกมาในแนวโค้งที่สมบูรณ์แบบโดยที่ผมไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ตกลงบนกิ่งไม้ที่อยู่ห่างจากพื้นเพียงแค่ไม่กี่ฟุต ผมเล็งปืนแล้วก็ยิงเจ้าเสือกระโดดทันที แต่กระสุนของผมก็จับเข้าที่หน้าอกของมันแล้วมันตกลงบนพื้นแต่มันก็ยังไม่ตายพอมันตั้งหลักได้มันก็พุ่งกระโจนเข้ามาหาผม ขณะที่เจ้าเสือพูม่ากระโดดมาทั้งโจคิมและดาเกาก็พุ่งเข้าหามันจากด้านเดียวกัน หอกของโจคิมถูกพุ่งแหวกอากาศเข้าไปหาเป้าหมายและในขณะเดียวกันเจ้าดราเกาซึ่งวิ่งนำหน้าอยู่ก็พุ่งเข้าไปหาคอของเจ้าเสือด้วย ทำให้หอกหมาและเสือพูม่าไปพบกันกลางอากาศ น่าเศร้าที่ปลายหอกแบนๆนั่นเฉือนเข้าที่คอของเจ้าดราเกาแล้วก็พุ่งเข้าไปปักเข้าที่ข้างคอของเจ้าเสือพูม่าซึ่งอยู่ในแนวเดียวกัน เจ้าเสือพูม่าตายเมื่อตกลงถึงพื้นส่วนเจ้าดราเกาก็กำลังจะตายตามมันไป ผมเข้าไปยิงอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าเสือมันตายแล้วจากนั้นผมก็เห็นโจคิมค่อยๆเดินเข้ามาคว้าหอกดึงขึ้นหน่อยนึงแล้วก็แทงซ้ำลงไปที่ร่างเสือโดยที่ไม่พูดอะไรออกมาเลย แล้วเขาก็คุกเข่าลงแล้วก็จับหัวของเจ้าหมาที่กำลังจะตายเอาไว้ในอ้อมแขนของเขา และผมก็รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาด้วยเมื่อเห็นสีหน้าที่ปั้นได้ยากของชายชราชาวอินเดียน จากนั้นเมื่อตระหนักได้ว่าผมนั้นไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ผมจึงเดินไปที่ที่วางกล้องเอาไว้แล้วก็เก็บมันใส่ซองหนังเอาไว้อย่างดี โจคิมนั่งนิ่งอยู่กับพื้นนั้นเป็นเวลานานหลายนาทีเขาประคองหัวเจ้าดราเกาแล้วก็พูดเป็นภาษาพื้นเมืองมุมมัมอะไรอยู่ ในช่วงเวลานี้เขาเงยหน้าขึ้นมามองผมครั้งหนึ่งทำให้ผมเห็นดวงตาสีเข้มของเขาซึ่งมันก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า แล้วเขาก็ก้มหัวซบลงไปหาเจ้าหมาของเขาอีกครั้งหนึ่ง ผมหยิบอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็เริ่มเดินกลับไปที่กระท่อมเองโดยปล่อยให้โจคิมอยู่กับเจ้าดราเกาตรงนั้นต่อไป เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรดีผมทำตัวไม่ถูกก็เลยคิดว่าเวลาน่าจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งได้ เช้าวันรุ่งขึ้นโจคิมก็มาที่กระท่อมของผมเขาจูงสายล่ามคอของหมาสองตัวมาด้วยตัวหนึ่งสีน้ำตาลเอวคอดแล้วก็ขนสั้นเกรียนส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นเป็นหมาตัวใหญ่กว่า เมื่อพระจันทร์เต็มดวงอีกสองครั้งผมถึงจะออกล่าอีกครั้งหนึ่ง ชายอินเดียนว่า เสียงของเขาหนักแน่นแล้วก็ไม่มีร่องรอยของความเศร้าโศกอันขมขื่นที่ผมได้เห็นในป่าเมื่อวันก่อนแล้ว แล้วเขาก็บอกต่อมาว่า คุณจะต้องออกล่ากับผมด้วย แต่ก่อนอื่นคุณจะต้องรู้จักหมาพวกนี้ให้ดีก่อนจึงจะออกล่ากับมันได้ ไม่ใช่ทั้งสองตัวนี่เลยแต่เพียงแค่ตัวเดียว ผมพยักหน้า บางสิ่งบางอย่างในความเรียบง่ายของชายชราคนนี้ทำให้ผมซึ้งใจจนไม่อยากจะพูดคำใดๆออกมาอีกแล้ว ผมมองดูหมาทั้งสองตัวอย่างพินิจพิเคราะห์แล้วก็รับรู้ได้ว่าเจ้าหมาตัวเล็กนั้นมันมีกล้ามเนื้อแล้วก็มีมวลกระดูกที่แข็งแรงมาก ผมจะเอาตัวที่เล็กกว่านี้ครับ ผมพูดออกไปอย่างจริงจังจากนั้นผมก็ก้าวเข้าไปในกระท่อมและเข้าไปหยิบปืนวินเชสเตอร์ของผมมาแล้วก็บอกเขาไปว่า มันเป็นปืนที่ดีที่สุดที่ผมเคยเป็นเจ้าของมาเลยครับผมรู้ว่าคุณไม่ต้องการปืนแต่ได้โปรดรับมันไปเถอะครับ โจคิมพยักหน้ารับปืนไปแล้วก็กล่าวว่า เจ้าหมาตัวเล็กมันชื่อวาเลนตี้และคุณก็เป็นเจ้าของของมันแล้ว ต่อมาซีนอปินโตก็ได้กล่าวกับผมว่า คุณเอาชนะใจของเขาได้ซินยอซีเมลเก่งมากขนาดตัวผมเองยังขอซื้อเจ้าวาเลนเต้ไม่ได้เลย รวมถึงเจ้าหมาที่ชื่อดราเกานั่นด้วย ตอนนั้นนะเขาโกรธมากที่ผมขอซื้อหมาเขาแล้วเขาก็ด่าสาปแช่งผมเป็นเวลาถึงหนึ่งสัปดาห์เลยแหละ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปอีกก็พิสูจน์ได้ว่าโจคิมนั้นซื่อสัตย์ต่อคำพูดของเขามากเพียงไร คือเขาไม่ได้ออกล่าสัตว์อีกเลยในช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่ไร่น้ำตาลของปินโต และผมเองก็ไม่ได้พยายามเกลี้ยกล่อมเขาให้ทำด้วย ในขณะที่บางสิ่งในการปะทะกันของฝ่ายมนุษย์และสัตว์ร้ายที่ผมเคยเห็นในป่านั้นมันจะถูกจารึกเอาไว้ในใจของผมอย่างไม่อาจจะลบเลือนได้ ราวกับว่ามันเป็นถ้วยรางวัลใหญ่ของนักกีฬา ผมได้เฝ้าดูร่างเปลือยครึ่งท่อนนั้นสว่างราวกับยอดนักรบผู้กล้าหาญ เข้าต่อสู้กับสิงโตภูเขาด้วยหอกเพียงเล่มเดียว โศกนาฏกรรมของเรื่องก็คือเจ้าดราเกาซึ่งเป็นหมาที่มีความกล้าหาญเหมือนกันกับเขา พวกเขามีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือเจ้าเสือตัวนั้นนั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากว่าผมยิงเจ้าเสือนั่นซะอยู่หมัดไปซะได้ก็คงจะไม่มีการสูญเสียเจ้าดราเกาไปอย่างนั้น ในที่สุดเรื่องเล่าของดอมคาร์ลอสก็กลายเป็นความจริงขึ้นมาแล้วแม้ว่าผมจะยังไม่เคยเห็นชายชราชาวอินเดียแดงสู้กับเสือจากัวมาก่อนเลย และแน่นอนว่าความแตกต่างระหว่างเสือจากัวกับเสือพูม่าหรือว่าสิงโตภูเขานั้นมีอยู่ค่อนข้างมาก แต่ผมก็รู้ว่าเรื่องที่โจคิมฆ่าเสือจากัวได้นั้นมันจะต้องเป็นเรื่องจริงแน่ๆอย่างที่ดอมคาร์ลอสบอกผมเอาไว้และผมก็ตั้งใจไว้ว่าวันหนึ่งผมจะทำให้ได้เหมือนกับโจคิม ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ผมก็ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรที่ใช้ในการขัดสีน้ำตาลของซินยอปินโตเสร็จ แล้วก็คิดว่าเออนั้นคงจะไปอยู่ที่คุยาบ้าแล้ว ผมจึงคุยกับอัปปริซิโอเรื่องการมุ่งหน้าไปทางเหนืออีกครั้งหนึ่ง เพราะโคบานตัวสูงมองมาที่ผมอย่างเฉียบขาด แล้วเขาก็ยิ้มออกมาก่อนที่จะพูดว่า คุณคิดว่ามันเป็นการดีแล้วหรือครับที่ผมจะกลับไปอยู่ร่วมกับซินยอเออร์เนสโตอีก บางอย่างในคำพูดของเขานั้นดึงความสนใจของผมไปครับ ผมคิดว่าเขาคงจะยังคิดอะไรอยู่กับเอิร์นอยู่นิดหน่อย แล้วผมก็ตอบไปว่า แน่นอน ไม่เป็นไรหรอกนะอัปปริซิโอ ถ้าคุณไม่มีแผนที่จะทำอย่างอื่นอยู่นะ นอกจากนี้ผมยังสังเกตเห็นว่าอัปปริซิโอนั้นค่อนข้างเอาใจใส่ต่อการปรากฏตัวขึ้นมาของซินยอริต้าคาวานโฮ มาริน่า ลูกสาวที่น่ารักของแม่บ้านซึ่งเป็นม่ายของซินยอปินโต แล้วผมก็คิดว่าบางทีการเดินทางไกลในถิ่นทุรกันดารอาจจะทำให้เขารู้สึกเหงา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเขาถูกจินตนาการจากความคิดถึงเด็กสาว ผู้สวยงามคนนี้เข้าให้ด้วยแล้ว ซึ่งเธอก็เป็นเด็กสาวที่ฉายความงามออกมามากแล้ว แม้ว่าเธอเพิ่งจะเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ตาม ใบหน้าที่แดงก่ำของโคบานหนุ่มเริ่มมีสีเข้มขึ้นตามลำดับ และในตอนแรกผมก็ยังไม่สามารถแยกแยะได้ว่ามันเป็นความขัดเคืองหรือว่าความอาย จนกระทั่งเขาพูดขึ้นมาว่า ซินยออเล็กซานเดอร์ ในบราซิล เรามีคำกล่าวอยู่ว่า อย่าเลือกแอปเปิลที่เขียวเกินไป หรือว่าแอปเปิลที่ตกลงสู่พื้นดินแล้ว ส่วนแอปเปิลที่สุกงอมที่สุดก็คือแอปเปิลที่พร้อมจะร่วงหล่น ผมยิ้มให้เพื่อนแล้วก็ตอบว่า คุณคงไม่คิดว่าซินยอริต้านั่นพร้อมที่จะร่วงลงมาแล้วใช่ไหมอัปปริซิโอ เธอมีอายุสิบห้าปีแล้วครับ เขาพูดมาอย่างจริงจัง อีกปีหนึ่งเธอก็จะสุกงอม แล้วใครจะรู้ได้ บางทีผมอาจจะขี่ม้ากลับมาที่นี่อีกครั้งก็ได้ อัปปริซิโอและผมบอกลาซินยอปินโตและครอบครัวของเขาแล้วก็ขี่ขึ้นเหนือไปอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เรามีเจ้าวาเลนเต้เพิ่มเข้ามาในคณะเดินทางของเราด้วย ฤดูหนาวได้เข้ามาแล้ว แล้วก็ลมแพมพาโรที่เยือกเย็น ซึ่งพัดมาจากอาร์เจนตินาก็ได้พัดผ่านป่าทึบของบราซิล ไปยังพื้นที่ต้นน้ำของป่าอเมซอนแล้ว แม้ว่ามัตโตกรอสโซจะไม่เคยหนาว แต่ในเขตอบอุ่นก็จะรับรู้ได้ถึงความเย็นนั้น ซึ่งทำให้รู้สึกหนาวได้ในตอนกลางคืน จนบางครั้งอุณหภูมิก็จะลดลงไปได้มากเหลือเกินในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง หนองน้ำเหล่านี้ซึ่งมันจะเป็นบ้านของผมไปอีกสองทศวรรษหน้า มันก็จะเป็นเหมือนกับเกาะขนาดใหญ่คล้ายๆกับฟองน้ำที่แผ่คลุมอยู่บนพื้นผิวที่เป็นตะปุ่มตะป่ำ มันก่อตัวขึ้นจากแม่น้ำสาขาห้าสายที่คดเคี้ยวของปารากวัย แม่น้ำเหล่านี้ทอดตัวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังเพลนันโตออฟมัตโตกอโซ แถวๆที่ราบสูงเหนือคุยาบ้า ระบายลงไปทางใต้ไปสู่ปารากวัย และทางเหนือก็ไปสู่อารากวัย ไปสู่ลุ่มน้ำอเมซอนแล้วก็ในสถานที่ต่างๆ เมื่อฝนมาน้ำจะท่วมใหญ่ไปทั่วทุกทิศทุกทาง สัตว์หลายพันตัวและมนุษย์จำนวนไม่น้อยจะต้องจมน้ำตายไปในแต่ละปี และในสระเดียวกันนั้นก็จะมีพวก ปลาปิรันย่าสัตว์กินเนื้ออันดุร้ายที่สามารถกระชากเนื้อออกจากกระดูกมนุษย์ได้ในเวลาไม่กี่นาที ซึ่งพวกปลาฟันคมเหล่านี้ก็จะตายบนพื้นดินในอีกไม่กี่เดือนต่อมาด้วยเหมือนกัน เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงแผดเผาน้ำออกไปหมดแล้ว พื้นดินก็จะแห้งแล้งกลับมาอีกรอบหนึ่ง กระบวนการนี้จะเกิดขึ้นสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา เป็นเวลานานหลายล้านปีแล้ว ทำให้ความเจริญของโลกยุคใหม่เข้ามาถึงที่นี่ได้ยากมาก อัปปาริซิโอและผมนั้นเดินทางไปตามเส้นทางมุ่งหน้าไปสู่ริโอเซาโรเรนโซลงไปตามเพนทานัน แยกออกไปทางเหนือและเราก็เดินไปตามริมบึงซาราเยส ไปยังที่ราบสูงอีกครั้งหนึ่ง พื้นดินส่วนใหญ่นั้นแห้งและแข็ง เนื่องจากว่าเป็นฤดูหนาวและน้ำที่เคยท่วมก็ได้ลดลงแล้ว เมื่อฤดูร้อนเริ่มขึ้น เราก็ขี่ม้าออกจากเนินเขาเตี้ยๆแล้วก็ลงมายังเมืองคูยาบ้า นี่คือเมืองหลวงของรัฐมัตโตกรอสโซ แม้ว่าจะมีประชากรอยู่เพียงแค่ สองหมื่น คนในช่วงเวลานั้น และคุณลักษณะที่โดดเด่นเพียงอย่างเดียวก็คือต้นปาล์มอันงดงามสองแถว แล้วก็โบสถ์สีขาว โดยมีอาคารขนาดใหญ่ตั้งเรียงรายขนาบข้างของมหาวิหารอยู่ คูยาบ้าก็เหมือนกับเมืองอื่นๆในมัตโตกรอสโซครับ ที่นี่จะมีกระท่อมฉาบโคลนชั้นเดียวที่เต็มไปด้วยฝุ่น เมืองนี้เป็นสถานที่นัดพบของพวกการิมเปรอส หรือพวกนักล่าสมบัติ คือพวกที่ไปหาเพชรจากลำธาร ซึ่งพากันขี่ม้ามาไกลหลายเดือนเพื่อเอาหินอันแวววาวเหล่านั้นมาแลกเงิน แล้วก็จะใช้มันซื้อความสุขชั่วคราวในเมืองนี้ เราตั้งแคมป์พักอยู่ที่นอกเมืองในตอนเย็นและในวันต่อมาเราก็ขี่ม้าเข้าเมืองไปเพื่อตามหาเอิญ เราพบเขาในโบลิโกแห่งหนึ่งของพลาซ่า เขานั่งอยู่ที่โต๊ะโดยมีขวดข้างๆ และเมื่อเราเข้าไปเขาก็ลุกขึ้นโบกมือ ภายนอกนั้นเขาก็ดูเป็นผู้ชายคนเดิมครับ มีเคราดกสีบลอนด์หน้าอกใหญ่แล้วก็มีแขนอันทรงพลัง แต่เมื่อผมมองเข้าไปในตาเขาอย่างตั้งใจขณะที่เราจับมือกัน ผมก็รู้ได้ว่ามันเกิดความไม่ปกติขึ้นมาแล้ว แต่นั่นก็เป็นเรื่องในใจของเขามากกว่าที่จะเป็นเรื่องทางร่างกาย แต่อย่างไรก็ตามก่อนที่เราจะได้พูดคุยกัน เขาก็ได้บอกผมบางอย่างที่ทำให้ผมต้องหยุดชะงักแล้วก็ฟังอยู่ แกจำชายตัวเล็กที่เคยสอบถามเรื่องของเราที่โคซิมได้ไหมอเล็ก ผมหันไปมองหน้าเขาอย่างเฉียบขาดแล้วก็ถามกลับว่า พี่รู้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นใคร เอิญพยักหน้าอย่างเคร่งขรึม แล้วก็บอกว่า ฉันไม่เพียงรู้ว่ามันเป็นใคร แต่อเล็กฉันเห็นมันด้วยในคอรุมบ้า มันคือเจ้าริคาโดฟาเวล และเรื่องราวที่นายโชติได้เตรียมมาในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวจากช่องของนายโชติด้วยดีมาโดยตลอดด้วยนะครับผม วันนี้นายโชติขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกๆท่าน ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ